การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2024 ครับเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติอังกฤษครับ ส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีมจะเป็นอย่างไรมติชน ClearCut EP Special Euro 2024 ครับจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกัน เกมรอบชิงชนะเลิศครับผมจะจัดกันที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมกรุงเบอร์ลินครับสนามแห่งนี้มีความจุมากที่สุดในประเทศเยอรมนีครับ 77,000 ที่นั่งเคยจัดรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร 1988 มาแล้วครับในครั้งนั้นที่เนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปได้ ในการแข่งขันครั้งนี้ครับสนามแห่งนี้จัดมาแล้วทั้งหมด 5 แมตช์ด้วยกันครับผมเป็นการแข่งขันในรอบแรก 3 เกมครับและรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีครับ2-0 และอีกนัดหนึ่งก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับที่เนเธอร์แลนด์เอาชนะตุรกีไปได้2-1 สำหรับเกมนี้ครับทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปครับเลือกทางด้านของฟองซัวเลอเตอร์ซิเย่ครับผู้ตัดสินวัย 35 ปีชาวฝรั่งเศสลงทำหน้าที่ในเกมรอบชิงชนะเลิศครับโดยในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนี่ยทำหน้าที่ไปในรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างสเปนกับจอร์เจียครับรวมถึงในรอบแบ่งกลุ่มตัดสินเกมระหว่างเดนมาร์กกับเซอร์เบียและโครเอเชียพบแอลเบเนียนอกจากนี้ยังเคยเป็นผู้ตัดสินที่ 4 ครับในเกมนัดเปิดสนามระหว่างเยอรมนีกับสกอตแลนด์เส้นทางของทีมชาติสเปนกว่าจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศครับผมในรอบแรกอยู่กลุ่ม B เอาชนะทางด้านของโครเอเชีย 3-0 ครับชนะอิตาลี 1-0 และชนะแอลเบเนีย 1-0 เป็นทีมเดียวที่สามารถเก็บได้ 9 คะแนนเต็มในรอบแรกครับจากนั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายสเปนเอาชนะจอร์เจียมาได้ 4-1 ครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อเวลาพิเศษเอาชนะเจ้าภาพเยอรมนี 2-1 และในรอบรองชนะเลิศครับผมเอาชนะฝรั่งเศสไปได้ 2-1 ส่วนเส้นทางของทีมชาติอังกฤษครับออกสตาร์ทอย่างกระท่อนกระแท่นรอบแรกเปิดหัวด้วยการเอาชนะเซอร์เบีย 1-0 จากนั้นเนี่ยเสมอกับเดนมาร์ก 1-1 และเสมอกับสโลวีเนีย 0-0 แต่ก็ยังเข้ารอบมาในฐานะของแชมป์กลุ่ม C จากนั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อเวลาพิเศษเอาชนะสโลวาเกีย 2-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับต้องดวลถึงจุดโทษกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับก่อนจะเอาชนะมาได้ 5-3 ในรอบรองชนะเลิศครับเฉือนเอาชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์มาได้ 2-1 สำหรับทีมชาติสเปนครับเข้าชิงชนะเลิศมาเป็นครั้งที่ 5 ครับจากที่ก่อนหน้านี้เคยคว้าแชมป์มาได้แล้ว 3 สมัยในปี 1964 2008 และ 2012 ซึ่งหนล่าสุดที่เข้าชิงชนะเลิศก็คือปี 2012 ครับซึ่งเอาชนะอิตาลีไปได้ 4-0 ขณะที่อังกฤษเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 2 ครับหลังจากเคยเข้าชิงครั้งแรกมาเมื่อ 3 ปีที่แล้วในครั้งนั้นเนี่ยแพ้ให้กับอิตาลีในการดวลจุดโทษไปทำให้ครั้งนี้ครับจะเป็นการลุ้นแชมป์สมัยแรกของทีมชาติอังกฤษเกมนัดชิงชนะเลิศครั้งนี้ครับจะเป็นการพบกันครั้งที่ 28 ของทั้ง 2 ทีมจากก่อนหน้านี้ 27 ครั้งอังกฤษเอาชนะไปได้ 13 ครั้งสเปนชนะ 10 ครั้งและเสมอกันไป 4 ครั้งล่าสุดที่เจอกันครับคือศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อฤดูกาล 2018/2019 ผลัดกันแพ้ชนะกันไปครับโดยที่สเปนบุกชนะได้ก่อน 2-1 ก่อนที่อังกฤษจะบุกกลับไปเอาคืนที่บ้านของสเปนครับ 3-2 แต่ครั้งล่าสุดที่เจอกันในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับต้องย้อนไปปี 1996 ที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพครับ ครั้งนั้นเสมอกันในเวลาครับก่อนที่อังกฤษจะเอาชนะจุดโทษไปได้ 4-2 ความพร้อมของทีมชาติสเปนครับจะได้ทางด้านของดานี่คาบาคาวและโรแบงเลอนอมองครับ2กองหลังตัวเก่งเนี่ยที่ติดโทษแบนในรอบที่แล้ว กลับมาเป็นตัวจริงได้ครับขณะเดียวกันต้องรอเช็คฟิตอาการของอัลบาโรโมราตาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลังเกมกับทางด้านทีมชาติฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามเชื่อว่าอัลบาโรโมราตาครับจะสามารถลงสนามร่วมกับนิโกวิลเลียมและลามินยามาลในแดนหน้าได้ ทีมชาติอังกฤษครับจะต้องรอเช็คความฟิตของคีแรนทิปเปียครับที่ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อย่างไรก็ตามจะได้ทางด้านของลุคชอครับแบ็กซ้ายตัวจริงที่หายจากอาการบาดเจ็บครับและลงเล่นสำรองในเกมที่ผ่านมาพร้อมมาเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆครับยังพร้อมหมดในแนวรุกมีทั้งบูคาโยซาก้า ฟิลโฟเดน จูดเบลลิงแฮม และแฮร์รี่เคนลงสนาม และนี่ก็คือความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับก่อนที่จะลงตัดสินกันในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนใครจะเป็นแชมป์ครับผมสเปนจะคว้าแชมป์ที่ 4 หรืออังกฤษจะคว้าแชมป์สมัยแรก คงต้องไปรอตัดสินกันในสนาม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ